สวัสดีครับ ผมแอ้บุญธาตุครับ หรือว่าคำผลบุญธาตุครับ วันนี้ไม่ได้มานำเสนอเรื่องเพลงนะครับ แต่มานำเสนอเรื่องไม้ครับ คือป้ายไม้นั่นเองครับ ติดตามผมมานะครับ และนี่ก็คือผลงานชิ้นหนึ่งของเรานะครับ ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเท่าไหร่ครับ รอการแกะสลัก ธรรมจักรอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นสำนักงานเจ้าคณะอำเภอศรีวิไลธรรมยุทธ์นะครับ เป็นงานสลักลายนูน ตัวหนังสือสวยมากครับ เป็นวัดสุดเขตแดนสยามครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนี่เองนะครับ และนี่ก็คือโลโก้ ช่างแอ้ป้ายไม้ รับทำป้ายไม้ทุกชนิดนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สาม สี่ เก้า สาม สาม หก นะครับ มาดูกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง นี่เป็นงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ รอการส่งลูกค้า ซึ่งก็เป็นของวัดนะครับ งานส่วนมากก็จะเป็นงานของวัด หรือไม่ก็เป็นป้ายบ้านเลขที่ซะส่วนมากนะครับ สีทองสวยมากครับ เป็นไม้ตะเคียนนะครับ ทำจากไม้ตะเคียนอย่างดี ครับตามผมมานะครับ นี่คืออุปกรณ์สีที่เรากำลังทำอยู่ และนั่นก็คือป้ายไม้ที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ เป็นจำนวนมากเลยครับ ซึ่งก็กำลังทำสีกันอยู่นะครับ ที่เก็บเข้ามาไว้ในห้องนี้ก็เพราะวันนี้รู้สึกลมจะแรงมาก กันฝุ่นละอองที่จะเข้าไปเกาะในเนื้อสีที่เราทำงานอยู่นะครับ และนี่ก็คือป้ายไม้ที่ยังไม่ได้ลงสีรอการลงสีนะครับ ที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ เป็นจำนวนมากนะครับเนี่ย และนี่ก็คืออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครับ ก็มีเครื่อง ซี เอ็น ซี ตัวนี้ครับ เป็นเครื่องแกะสลัก ไม่ว่าจะสลักไม้ พวกโลหะต่างๆได้หมดนะครับ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ ตัวนี้เป็น control มันนะครับ แล้วก็นี่คอมพิวเตอร์ control อีกทีหนึ่งเพื่อเขียนแบบต่างๆนะครับ อุปกรณ์เราใช้เยอะมาก เนี่ยเครื่องมือนี่จิ๊กซอว์กบ เครื่องเลื่อย กบเล็กกบใหญ่ เราเตอร์เครื่องขัดตัวเล็กตัวใหญ่สว่าน มีสว่านบอส เอาไว้เจาะปูนเวลาติดชิ้นงานนะครับ ยังไงถ้าสนใจ ป้าย บ้านเลขที่ ป้ายข้อความต่างๆไม่ว่าจะเป็นป้าย วัด ป้ายพุทธภาษิตป้ายคำคมอะไรต่างๆก็ สนใจก็ โทรกันเข้ามาได้นะครับ เรามีไม้ ไม่ว่าจะเป็นไม้ประดู่ ไม้มะค่า ไม้ตะเคียน ไว้บริการนะครับ สั่งมากๆก็ก็มีให้นะครับ เพราะว่าเราอยู่ใกล้แหล่งไม้มาก ราคาก็ถูกอย่างป้าย อย่างป้ายที่เห็นนี่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ถ้ารวมตัวอักษรหรือ สลักเป็นตัวหนังสือก็ ก็ประมาณ สามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองครับ ถ้าสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ โอเคครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ